สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับในกรณีที่เราทำเป็นเว็บขายคอร์สออนไลน์ของเรานะครับ ทั้งนี้เนี่ยเวลาที่เราอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปนะครับในส่วนของตัว YouTube เองนะครับ เอ่อก็ควรจะนะครับแนะนำเนาะว่าให้ตั้งค่านะครับในส่วนของตัวระดับการแชร์นะครับเป็นส่วนตัวนะครับส่วนบุคคลหรือว่าคนที่มีลิงก์นะเดี๋ยวผมจะเปิดของผมให้ดูนะครับอันนี้ก็คือของผมเนี่ยเพิ่งกำลังเริ่มรับสมัครสมาชิกนะครับท่านสมาชิกก็จะได้ดูคอร์สใหม่ๆฟรีนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับก็คลิกที่ในกรณีที่อัปโหลดแล้วนะครับก็คลิกไปที่วิดีโอของเราเนาะ แล้วก็มาทำการแก้ไขนะครับอย่างสมมุติว่าในนี้ก็ของผมเป็น playlist เนาะก็อัพเป็น playlist ไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับแบบนี้สร้างรายได้ไหมอ้าวสร้างก็กดไปนะครับในกรณีที่ใครสร้างรายได้ได้แล้วเนาะ ความเหมาะสมนะครับตรงนี้เขาก็บอกว่าภาษาเหมาะสมไหมอะไรเหมาะสมไหมนะครับซึ่งของผมเนี่ยไม่มีตามประเด็นข้างต้นนะครับก็คือบอกว่าไม่ใช่ทั้งหมดเนาะ แล้วก็ทำการส่งจัดประเภทนะครับของใครที่ยังไม่เปิดสร้างรายได้นะครับก็จะไม่เป็นแบบนี้เนาะ ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับก็ทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะ อ่ะตรงนี้เรียบร้อยแล้วกดถัดไปนะครับไม่ได้เพิ่ม end screen นะครับตรงนี้ก็กดถัดไปเนาะ อ๋อโอเคกดถัดไปนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับในส่วนของตัวระดับการแชร์นะครับก็เราก็เลือกได้นะครับว่า อย่างอันนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราทำคอร์สของเราเนาะก็ไม่เป็นสาธารณะนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าทุกคนที่มีลิงก์จะดูวิดีโอได้นะครับตรงนี้เนาะก็คือไม่เป็นตั้งเป็นไม่เป็นสาธารณะนะครับแต่ว่าของผมนะครับในกรณีที่เป็นในส่วนของตัวสมาชิกนะครับ เราก็เลือกว่าแค่เฉพาะสมาชิกนะครับแล้วก็เลือกว่าเป็นสมาชิกรายเดือนขึ้นไปนะครับก็คือท่านที่สนับสนุนช่องนะก็จะดูวิดีโอนี้ได้นะครับ โอเคแต่ว่าถ้าเป็นปกติตามในคอร์สนะครับก็คือตั้งเป็นไม่เป็นสาธารณะตรงนี้นะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับคนอื่นก็ดูไม่ได้แต่ว่าถ้าไม่ถ้าไม่มีลิงก์ก็ดูไม่ได้นะครับทั้งนี้เนี่ยในส่วนของตัวเว็บของเรานะครับเขาก็จะเอ่อกันไว้ส่วนหนึ่งเนาะก็คือกันสิทธิ์ไว้ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มาไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกไม่ได้เข้าเรียนนะครับก็จะไม่สามารถเปิดดูคอร์สนั้นๆได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยก็คืออีกช่องทางหนึ่งก็คือในเป็นวิดีโอของเราใน YouTube นะครับก็ตั้งเป็นไม่เป็นสาธารณะตรงนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็อย่างของผมเนี่ยผมตั้งเป็นแบบนี้เพราะว่าวิดีโอที่ผมต้องการต้องการทำนะครับก็คือเป็นสมาชิกรายเดือนนะครับสามารถดูได้เนาะ ก็เป็นแบบนี้ไปแล้วกดเผยแพร่ไปนะครับ เท่านี้เองนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการตั้งค่าวิดีโออีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ทำคอร์สออนไลน์อยู่นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ